ท่านผู้ชมครับตอนนี้บ่าวโบอยู่กับครูออนะฮะพาครูออมาชมสิ่งที่บอกกันเลยว่าอาจจะมหัศจรรย์สำหรับครูออและน่าตื่นเต้นน่าตะลึงกับครูออนะฮะสำบายดีครูออ
สบายด
สำบายีดีสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผมนะฮะ
สบายดี
ตอนนี้เราอยู่ที่อันนี้จะเป็นแยกศาลาแดง
อันนี้แยกศาลาแดง
หรือว่าทุ่งศาลาแดง
ทุ่งศาลาแดง
แต่ก่อนจะเป็นทุ่งนาเลยครูออตอนนี้เป็นทุ่งนาเลย
ปาด
เป็นทุ่งนานะและตรงนี้จะเป็นเหมือนสถานีรถนะฮะอาจจะเป็นรถรางแต่ก่อนนั้นจะเป็นหลังคาแดง
อ๋อ
นะฮะก็เลยเรียกว่าทุ่งศาลาแดงนะฮะและมีสิ่งหนึ่งที่อยากให้ครูออตะลึงไปหลายกว่านั้น
ยังยังบ่ยังมีบอลจะให้ตะลึงอีกเซอร์ไพรส์อีก
อยู่บ้านเฮาอยู่บ้านเฮาเคยเป็นโรงพยาบาลมาห้องหมอวะ
น้องก็เคยไปอยู่
เวลาไปห้องหมอเลยเห็นอีหยังเนี่ยอยู่ห้องหมอนะก่อนที่จะเข้าไปห้องหมอนะ
กับปกติกะ
ปกติ
โดยไปห้องหมอกะเห็นอาคารห้องหมอ
ใหญ่ปะ
กะธรรมดากะบ่ใหญ่แล้วก็บ่น้อย
อ่าและวันนี้ครัว
อันนี้เป็นอันที่น้องว่านี่เป็นอ่าอยู่ในในในจังหวัดเลยได้
เราจังหวัดเลยบ่
แม่น
ตัวเมืองหลวงเลยบ่
แม่น
ตอนนี้เราอยู่
บ่บ่บ่ได้บ่บ่แม่นเมืองหลวงแต่ว่าเป็นโรงพยาบาลที่จังหวัดแม่นแขวงที่ครูอออยู่
แขวงแขวง นะฮะ แล้วก็วันนี้นะเราอยู่ที่เมืองเจริญนะกรุงเทพอาจจะบอกว่าใหญ่และด้านหลังของเราคือเห็นป่ะครัวโรงพยาบาล
ฮะอันนี้
<laughs>
ถ้าบ่เห็นป้ายน้องบ่อยากเชื่อเลย
อ๋อ
ป๊อด
อ่ะอันนี้คือโรงพยาบาลนะฮะ
โรงพยาบาลแท้ๆ อันนี้ตึกตึก
ตึกอาคารโรงพยาบาลเลยนะนะฮะบนถนนราชดำริด้วยครัวอันนี้สาวลาวครูสาวลาวตะลึงโรงพยาบาลประเทศไทยครูอรู้ไหมว่านี่คือโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ครูอเคยได้ติดตามข่าวบ่ติดตามข่าว
เคยเคยได้ยิน เคยได้ยินยินแต่สื่อ
ติดตามข่าวนักเด็กเด็กลาวที่ผ่าตัดหัวใจ
อ๋อเคยได้ยิน เคยได้ยินอยู่
นะ
อ่ะโรงพยาบาลนี่
นี่แหละโรงพยาบาลจุฬานี่แหละ
ป๊า ดอันนี้ได้
เนี่ยนี่จะเป็นโรงพยาบาลที่มีสภาสภากาชาดไทยบ้านเราเอิ้นองค์การกาแดง
อ๋อ
องค์การกาแดง
แม่นแม่นองค์การกาแดงแม่น
อ่ะ และองค์การกาแดงนี้ประเทศลาวยังมีทุนช่วยเหลือนะจากพระเทพนะฮะ
อ๋อแม่น
นะและถัดมาฝั่งนี้
ทางใดอีกทางไหนอีก
นี่ครัวมานี่เลยเอามาดูใกล้ๆเลยเราจะเห็นถึงความเจริญเนี่ยความเจริญฝั่งนู้น
ป๊า ด อันนี้ก็แม่นอันนี้ก็แม่น
นะ แม่นขอครูสาวเราตะลึงตะลึงโรงพยาบาลนู้นเราจะเห็นอาคารนะฮะอาคารครูเห็นบ่เห็น
ตึก ตึกนี่
เห็นเห็นเห็นตัวอักษรย่อบ่
เห็น
อ่านได้บ่
เออ
เอ้า
อันนี้
พปร
อันนี้พปรเนาะได้แต่อ่าปร
มีความหมายด้วยนะพปรนี้ก็คือย่อมาจากพระบรมราภิไธยย่อของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช
พ่อหลวง
อ่า
รัชกาลที่เก้า
ใช่เพื่อเป็นการเนี่ย เป็นอักษรย่อที่ย่อมาจากนั่นเลย
อ๋อ
พอก็คือ ภูมิพลอดุลยเดชนะป๋าบูเองก็รู้ไม่เยอะเนาะเห็นมองคมตะลึงนะรถไฟ
อืม รถไฟ
อ่า
อันนี้
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวดูครูอตะลึงนะนี่ครูสาวลาวตะลึงนะฮะเมื่อได้เห็นโรงพยาบาลประเทศไทย
รถไฟ อ๋อ
อ่าเฮอ
ว้าว มีรถไฟพร้อม
นะฮะ
อันนี้อันนี้โรงพยาบาลทุกคน
อ่าเวลาครูอชี้ต้องชี้แบบนี้นะ อ่าอันนี้จะเห็นครู
เคย โอ้โห
ครูอเนี่ยฮะครูอรดาตะลึงนะฮะโรงพยาบาลในกรุงเทพ
โอ้โหทุกคน
ไม่ธรรมดานะครูอ นะ
อันนี้เป็นตึกอีกตึกหนึ่งแล้วตะลึงยังบ่พอยังตะลึงไปกว่านั้นคืออันนี้ก็แมน
แมน
บ่ว่า
และฝั่งนู้นไปอีกนะ และจะมี
ป้อนั่นก็แมน
นะจะมีจุดให้เราไปบริจาคเลือดได้ด้วยนะ ครูอ
บริจาคเลือด
อืม แน่นอนนะฮะ
ถ้าว่าเลือดบริจาคใดนี่อยากไปบริจาคสุด
ไปบริจาคได้นะฮะเราสามารถไปบริจาคได้นะฮะและเราจะได้รับของที่ระลึกนะฮะนะฮะ
อ๋อ โอ
นี่คืออาคารที่บอกได้ว่า
้
เป็นอาคารโรงพยาบาล นะฮะ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ครูอ ครูอเห็นความยิ่งใหญ่ป่ะ อ่ะ
ยิ่งใหญ่อลังการ
เดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ครูอนะครูสาวลาวตะลึงโรงพยาบาลนะฮะเมื่อได้มาเห็นนะฮะ อาจจะเป็นความที่ชื่นชอบประเทศไทยนะอาจจะเป็นความที่ครูอติดตามเนาะ ติดตามพ่อหลวงของคนไทยเนาะพระองค์ท่านก็เหน็ดเหนื่อยนะฮะกับประสบนิกรของท่านนะฮะรวมทั้งแขวงบ่อแก้วที่ครูอได้อยู่นะ
แมน
ยังมีโครงการของพระองค์ท่านเนี่ย
โดย
เนาะ
โดย
นี่เห็นมาครูอ
ตึกนี่น้อง ตึกนี่ครูออกอะว่าอลังการแล้วยังมีตึกนี่อีกแล้วยังมีพุ่นอีก ว้าทุกคน เมืองไทย
เราสามารถเดินลงไปด้านล่างได้นะครูอข้างในอ่ะ
อยู่ลุมพุ่น
แม่นี่
อ๋อหมุนมาแล้วมาแล้ว อ๋อ
ครูสาวลาวตะลึงนะครับเมื่อเห็นโรงพยาบาลประเทศไทย และ ครูอต่างจังหวัดของประเทศไทยนะแต่ละเมืองแต่ละอำเภอก็จะมีโรงพยาบาลเหมือนกัน
โอ
ประเทศไทยถือได้ว่าเข้าถึงนะฮะการรักษาพยาบาลนะฮะ
้
อย่างถูกขัก ลักษณะอนามัย ความสะดวกสบายนะที่ประเทศไทยนะฮะ ทำให้กับประชาชนคนไทย นะถัดไปก็จะเป็นอาคารโรงพยาบาลอีกนะครูอ
ฮะ อัน พุ่น
แม่น
หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ด
โอ้โห
บ้า แม่นบ่
แม่
ป้าคือยิ่งใหญ่อลังการแท้
อันนี้คือในกรุงเทพนะครูอและยังมีอีกหลายๆโรงพยาบาล นะฮะ อันนี้อยากให้ครูอได้เห็นและสำนึกบุญคุณแล้วก็ ซาบซึ้งพระกรุณานะฮะของพระองค์ท่านนะฮะ
แม่น
นะ ที่ได้ช่วยเหลือเด็ก ผ่าตัดหัวใจ
โอ
มาจากหนองคายและมีรถรับส่งแล้วก็มีรถที่คุ้มคุ้มกันมาด้วยนะ
้ คือบอกเลยไอ้ น้องเห็นภาพนั้นน่ะขนหนาวลุกเลยต้องอ่าขอขอแสดง ความฮู้บุญคุณและก็ซาบซึ้งใน การช่วยเหลือ ของฝั่งไทยในตอนนั้น ครูออเว้าครูอออยากเว้าอยากแสดงความรู้สึกแต่ว่าครูออจะบ่เข้าใจศัพท์ ศัพท์อ่าเขาเอิ้นว่าศัพท์ ที่ใส่
ที่จะใส่เว้าเนาะ
ใน แม่น
นะกับพระองค์ท่านเนาะ
แม่น
ก็คือได้ว่าเขาต้องบอกว่าประเทศไทยมีน้ำใจต่อ พี่น้องคนลาวเขาหลายนะ หลายอย่างที่เราจะพูดแต่ว่ามันอยู่ในใจของเขามันมันพูดออกมาแล้วมัน
แม่น
มันปลาบปลื้มนะปลาบปลื้มแผ่นดินไทยนะตอนนี้
แม่น
ครูออได้เห็นแล้วเนาะนี่แหละคือโรงพยาบาลที่ครูออติดตามติดตามเรื่องราวของเด็กที่มาเปลี่ยนหัวใจบ่หรือว่าผ่าตัดหัวใจที่นี่นะนี่นี่นี่
อืม แม่นแม่นแม่น ป๊าด
นี่ละนี่ละครูออ
พี่โบรู้สึกโชคดีสุดที่ได้มาเห็นโรงพยาบาลนี่เป็นโรงพยาบาลที่ อ่าเขาฮับ เขาช่วยเหลือเด็กน้อยลาวมาผ่าตัดหัวใจเธอแล้วหั่นป้าเบิ่งแล้วขนหนาวลุกเลยทุกคนคือแบบ ยิ่งใหญ่อลังการการช่วยเหลือจากคนไทยจากฝั่งไทยเนี่ยโห ลดนะ แล้วบ่ฮู้ว่าโรงพยาบาลนี้ตั้งอยู่จุดใดแต่มื้อนี้ครูออ เป็นวาสนาของครูออแล้วเป็นบุญของครูออแล้วที่ได้มาเห็นกับตาโรงพยาบาล ของ
โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์
โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์อ๋อ
อันนี้คือถนนราชดำรินะครูอตรงไปนี่จะเป็นแยกศาลาแดงและก็จะเป็นถนน อ่าสีลมนะและนี่ก็คือถนนพระรามสี่
อ๋อ อ๋อ
นะครูอนะ รถไฟกำลังมา
ว้าวมาตลอดรถไฟ
ก็ครูอก็ฝากถึงน้องเล็กน้องนักเรียนเนี่ยเด้อว่าครูอได้มาเห็นแล้วก็ชี้ให้นักเรียนดูว่านี่คือโรงเรียนที่ช่วยเหลือนักเด็ก
แม่นเนาะถ้าว่า อ่าน้องๆลูกศิษย์หรือว่าหลานของครูออพ่อแม่ญาติพี่น้องได้เห็นคลิปนี้ก็ฝากเนาะนี่แหละเฮาอยากให้อ่าพวกเฮาสำนึกในบุญคุณของอ่าพระองค์ท่านเพิ่น ให้การช่วยเหลือคนลาว อ่าเขาเอา เด็กน้อยลาวมารักษาหัวใจเขาเอิ้นว่าผ่าตัดหัวใจเธอแล้วเนาะเพิ่นก็เอามาโรงหมอนี่แหละหรือว่าโรงพยาบาลนี่เนาะมื้อนี้ ครูอ๋อได้มาเห็นกับตาแล้ว รู้สึกเป็นบุญหลาย รู้สึกดีใจที่ได้มาเห็นตัวจริง สถานที่จริง
ยิ่งใหญ่นะครูเนาะ
ยิ่งใหญ่อลังการบอกเลยว่าเจริญ โอ้โห
เป็นสิ่งดีๆเป็นเรื่องราวดีๆที่บ่าวโบ้เองอยากจะเล่าสู่ครูฟังเด้อไปเล่าสู่นักเรียนฟังเด้อครูเด้อ
โดย โดย
ว่าครูได้มาถึงแล้วได้มาถึงแล้วได้มา
ได้มาฮอดแล
เห็นแล้วเนาะ
้ว
โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์และเราจะเข้าไปด้านในนะฮะ
อยู่ไสอีก
ด้านในสวนลุมพินี
ด้านในสวนลุมพินี
อ่านะไป
ไป
กขอบคุณครูหลายๆเด้อขอบใจครูหลายๆนะให้ครูไปลองสู่นักเรียนฟังเนาะ
โดย
บาโบเองก็อยากจะถ่ายทอดเรื่องราวให้ครูได้รับรู้ว่าสถานที่แห่งนี้แหละเป็นสถานที่สำคัญนะเป็นสถานที่ที่ให้เรารำลึกถึงบุญคุณของประเทศไทยของแผ่นดินไทยและพระองค์ท่านนะฮะที่ได้ช่วยเหลือและมีเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ร่วมโลกของเรานะฮะเล็กน้อยเล่าของเราเนาะนะฮะผากหลายคนได้เห็นจุดนี้เนาะออกสู่คลิปวิดีโอของครูออนะฮะครูสาราตะลึงโรงพยาบาลในกรุงเทพเมืองไทยสำบายดีครูออ
สบายดีพบกันคลิปหน้าเด้อ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย